โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการลง ดันนารากะนะ ก็จะเป็นเทคนิคต่างๆเนาะ ตอนนี้ก็คือทำทีมได้ถึงแบบประมาณพอแบกได้คนหนึ่งคือ2คน หนึ่งตี้เนี่ยใช้2คนแล้วแบกอีกคนหนึ่งได้ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นการลงทั่วๆไปหลักการพื้นฐานคร่าวๆใช้ตัวอะไรดียังไงบ้างเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะกดเข้าไปยืนNo no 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 ไม่ได้จะเข้า please กดผิด <laughs> คือจะเข้าไปดูหน้ามอนเฉยๆหมายถึงจะเข้าไปดูตอนจัดทีมเฉยๆ cancel ไป ไม่ได้เหรอ โอเค ไม่ได้ก็ไม่เข้า อ๋อ อันนี้ตี auto ไป โอเค ก็ หลักๆเลยนะ ตัวที่ผมใช้จะมีตัวลูพินัสนะ ไปดูหน้านี้ดีกว่า เนี่ย วิธีการ search หาตัวนะ ตัวแรกที่เราจะดูคือตัวที่มี ทะลุ buff ทะลุ buff เนาะ คือถ้าเราไม่มีคนแบกอะต้องหาตัวทะลุ buff มา ซึ่งจะเป็นตัวนี้ เรากดที่ตรงนี้ได้นะ ข้างบนใต้ชื่อเนี่ย ใต้ชื่อลูพินัสนะ เรามากดตรงนี้ครับ เนี่ยมันจะ ignore damage mitigation effect ก็คือพวก buff ต่างๆเนาะ มันคือ effect ที่ลด damage effect อะไรต่างๆ เนี่ย ไอตัวคำว่าคำเนี้ยมันคือทำ damage ทะลุ buff พวกนั้น ซึ่งในเกมก็จะมีแค่นี้ครับ จะมีแค่นี้เนาะ จะมีตัวหนึ่งที่ ยกเว้นได้ที่ให้ใช้ได้ แต่ว่า damage ต้องจัดมากๆ แล้วก็ ตัวที่มีต้องมีหลายๆตัวค่อนข้างแบบใช้หลายตัวในการทำทีมเนาะ ก็คือทีมแวมลมที่เรารู้ว่าไม่ใช่นี่เลเวน แวมลมนี่ แวมลมนะ อันนี้คือ damage ธรรมดาเนาะ มี defense down มี base damage on จำนวน debuff เหมือนแมวใช่ไหม ก็ประมาณนี้ ตัวนี้นะ มันเน้นรัวๆ นี่คือ1ตัว เอาเดี๋ยวผมบอก comp นี้ก่อนแล้วกันเผื่อใครยังไม่ทราบเนาะ ก็คือแวมลม1ตัว แล้วก็ใช้เป็นโพลมนะ โพลมอยู่ไหนนะ นี่ โพลควีนลมเนาะ หลักๆที่เราเอามาใช้ก็คือ skill นี้ครับ อัพ skill นี้ให้เต็มนะ เอ้ย ต้อง awake ด้วย มันจะได้ ultimate 20% เราก็ได้ mana คืน1เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมเราจะเอาเราต้องการอันเนี้ยเพิ่มค่าหลอด ulti เนี่ย เยอะๆไปทำไม ต่อไปเราจะไปดูที่แวมไฟ แวมไฟ อยู่ไหนว่า คือผมยังไม่มีตัวผมรู้แค่นี้ <laughs> กำลังหาอยู่นะ แวมไฟเราจะดูที่ ulti ครับ ตัว ulti เขาอะเขาจะทำให้ใช้ mana คูใช้ mana cost down ก็คือใช้ mana น้อยลงในการใช้ skill อะ10 วินะ แล้วก็เพิ่ม mana regen speed 10 วิ ซึ่ง cost down ของเขาอะคือขั้น 3 ถูกปะขั้น 3 เนี่ยมันคือลดการใช้ mana 3แปลว่า skill ที่ใช้ mana 4ก็เหลือ 1 skill ที่ใช้ mana 3ไม่รู้ว่าเหลือ 1 หรือเหลือ 0 เนาะอันนี้ผมยังไม่เคยลอง ต้องหาตัวมาลองก่อน แต่เนี้ยคือลดไป 3อะ ทีเนี้ยคือเราใช้แวมไฟแค่ ulti อย่างอื่นเราไม่สนใจนะ เราใช้แค่ ulti มาดูที่แวมลมใช้ mana เท่าไหร่ skill นี้นะทุกวันนี้คือ skill ที่เขาใช้กัน ใช่ skill นี้แหละ ใช้ mana 3ก็คือในช่วง คือเราเอาโพล่าลมอะมา spam skill เพื่อเอาหลอดเร็วๆใช่ป่ะ แล้วก็ใช้แวมไฟ ulti เพื่อให้ใช้ skill ได้เรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนมาที่แวมลม เราใช้ skill ตัว E รัวๆ ก็คือ damage มันจะขึ้นรัวมาก คือข้อสำคัญก็คือถ้าใช้ชุดเนี้ยคุณต้องมีเพื่อนหรือตัวคุณเองเป็นออเบียที่จะแปะตาได้ แปะตาที่ทำให้มันรับ damage แรงขึ้น ถ้าไม่มีตรงนั้นผมคิดว่าอาจจะยาก คือมันต้องรีด damage เยอะมากๆ เพื่อทำให้บอสล้มใน phase check damage นะ ทีนี้กลับมาต่อตัวธรรมดาดีกว่า ก็คือจะมีลูพินัสนะคาวเกิลมืดโคตรดี อันนี้คือโคตรดีผมกำลังหาตัวมาทำอยู่ เดี๋ยวถ้ามีตัวยังไงเดี๋ยวผมมา review ให้อีกทีหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ขาดอีก5เศษ ถ้ามีใครเปิดประตูได้ก็ฝากเรียกได้นะครับ ขอบคุณมากเลย อีกตัวนึงที่ดีคือลาเวนไฟครับ ลาเวนไฟ ถ้าให้จัด 3 ตัวเนี้ยคาวเกิลมืด คาวเกิลมืด คาวเกิลมืดเลเวนไฟ แล้วก็ดักดาบเวทลมเนี่ย ผมให้คาวเกิลมืดน่าจะดีสุดใน phase check def เนาะ แล้วก็เป็นลาเวนเป็นลาเวนไฟ แล้วก็เป็นนักดาบเวทลม นักดาบเวทลมมันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่เป็นตัวที่ทำได้ไปได้ทุกที่ ไปได้หลาย ๆ ที่แล้วกันใช้ว่าหลาย ๆ ที่นะ อย่างที่ผมได้ review ไปก่อนหน้านี้เนาะ ตัวนักดาบเวทลม มันลง content อื่น ๆ ได้ดี มันลงได้ทุก content อะยิ่งดันส่งกองกำลังใช้ตัวนี้ก็ดีอยู่ดี แล้วอีกอย่างเราไปใช้ใน PVP หรือ RTA ในการแก้ทางพวก แวนน้ำได้ที่เป็น meta ตอนนี้เนาะแต่ว่าก็ต้อง require stat ที่ค่อนข้างสูงนะ อย่าลืม โอเค damage ที่ผมแนะนำก็จะเป็น คาวเกิลมืดนะ4ดาวมืด ซึ่งหาได้ฟรีจากประตูลับเนาะ ประตูลับอยู่เผื่อใครยังไม่ทราบนะ ประตูลับอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยก็มา refresh รอไป ถ้ามีเราก็จอยได้ อาทิตย์นึงเราจะได้5เศษเนาะจากประตู ทีนี้ต่อมาตัว sup ที่ทุกคนต้องมีครับ ก็จะเป็น ตัวแรกที่ผมแนะนำคือจินน้ำ หลายๆคนมีอยู่แล้ว เอามาใช้ครับ เอามาใช้เพื่อเอาเกาะ เกาะสำคัญยังไงคือใน phase check damage บอสจะยิงไฟเรื่อยๆ หรือไฟม่วงเนี่ย ถ้าติด debuff ไฟม่วงเลือดจะลดลงเรื่อยๆ การที่จะแก้ debuff ไฟม่วงได้มีแค่ต้องทำให้เลือดเต็ม ซึ่งเลือดจะเต็มได้ต่อเมื่อที่เรามีโล่ เพราะว่าเลือดลดเรื่อยๆไง เราฮิวยังไงมันก็ไม่เต็มถูกปะ เพราะฉะนั้นต้องมีโล่ก่อน เอาโล่มาชะลอไม่ให้เลือดลด แล้วใช้ฮิวทำให้เต็ม มันก็จะง่ายขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นในทีมอ่ะ อย่างน้อยควรมี2คนใช้โล่2ตัว คนใช้ฮิว2คน อันนี้นะ ก็ตัวคือตัวใช้โล่ในเกมมีเยอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพินแสงหรืออะไรก็คือเราต้องการแค่โล่อะใช้พระน้ำก็ได้นะ แต่ว่าผมแนะนำเป็นจินน้ำเนาะ แล้วก็นกตัวนกแก้วน้ำนะ ที่แนะนำจินน้ำนกแก้วน้ำ ประมาณนี้ประมาณนี้พาน้ำจินน้ำนกแก้วน้ำพาน้ำ ใครไม่มี5ดาวอ่ะ คุณมาใช้พาน้ำได้นะ มันจะอยู่ที่ skill 2ครับ เนี่ย เพิ่ม shield ทีนี้ตัวสุดท้ายก็คือตัว heal เมื่อกี้คือตัว โล่ แล้วก็อีกตัวนึงคือตัว heal ที่ลบ debuff ได้ก็จะดีครับ คือถึงตัวนี้จะมี heal แล้วอะแล้วก็จะมีโล่แล้วอะแต่มันก็ ควรจะต้องมีอีกสักตัวหนึ่งนะ ที่เป็น heal จริงๆที่เป็น heal ที่มันลบ debuff ได้ดีๆอย่างเช่นล่มน้ำนะเนี่ยมันสามารถลบ debuff ได้แล้วก็ heal ได้เนาะ หรือว่าอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเดี๋ยวผมหาให้แป๊บหนึ่งนะ มันกดremove cc ไม่ใช่ดิ remove harmful effect ใช่ ผีน้ำครับ ตัวนี้ แนะนำให้ทำ อันนี้ผมก็ทำกำลังปั้นขึ้นมานะ จะเอามาลองใช้ จะลองใช้งานจริง จะทำทีม4ดาวผ่านมังกรไฟด้วยแหละ ก็เลยทำไว้ อันเนี้ย skill 2นะ ลบ harmful effect ไป1อัน แล้วก็ได้เลือดคืน30 ได้ฮิวเลือด ส่วนตอนที่ไม่ได้ใช้น้อง น้องก็จะไล่ skill เองใช่ไหม ก็จะมีเว็บ มี buff def อะไรพวกนี้ด้วย ประมาณนี้ ประมาณนี้ ส่วนใครที่จะลงไปให้เพื่อนแบกผมแนะนำให้ใส่พระไฟไปด้วยนะครับ อย่างน้อยคุณก็มีอมตะตัวเองเนาะ อันนี้คือหลาย ๆ ทีที่ผมลองไปแบกคนอื่นอ่ะผมก็คิดว่าใช้พระไฟอ่ะในการปกป้องตัวเองไปแล้วกันบางทีเขาเล่นไม่ไหวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ทีนี้อ่ะ set up ตัวก็จะมีประมาณนี้3ตำแหน่ง อีกตัวหนึ่งที่ควรจะใส่เข้าไปเผื่อทีไม่มีออเบียเนาะก็จะมีฮาร์ปี้มืดฮาร์ปี้มืดเราใช้อันนี้ครับ Damage Taken Up นะ buff ตัวนี้นะ skill 2ของฮาร์ปี้มืด ซึ่งก็จะมีในอีนูมืดด้วย แล้วก็ตัวอื่นๆก็ใช้ได้นะฮะ ถ้าเกิดมี แต่ต้องเป็นอะไรที่แบบเราสามารถใช้ได้บ่อยระดับหนึ่งเนาะ ไม่ใช่ว่ามีเราใช้ cooldown นานมากๆ mana เยอะโคตรๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ดีถูกปะมันแค่เป็นตัวเสริมทำให้ buff damage ให้เพื่อนที่ทำ damage ได้ดีเขาทำ damage ได้สูงขึ้นแล้วจบ phase ได้ไวขึ้น อันนี้ก็เป็นทางเลือกแล้วกันเนาะ แต่ว่าเท่าที่เล่นมาค่อนข้างสำคัญเนาะ เป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยแหละในการผ่าน phase เช็ค damage อ่ะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาดูตอนลงจริงกัน อันนี้ผมลงไว้นะ ผมลงกับในกิวคนหนึ่งก็คือคนกลางนี่นะที่เป็นในกิว แล้วก็ริมสุดนะครับเป็นคนนอกเนาะ เป็นคนที่มีใบเขียวต้นอ่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง phase บอสกันนะ ว่าแต่ละ phase เราต้องทำอะไรดูอะไรยังไงบ้าง เริ่มมาวิ่งเข้าไปปุ๊บ ตอนเริ่มมาผมพยายามจะเจาะเกาะให้เยอะที่สุดก่อน โดยที่ใช้พยายามใช้ skill 2ของออเบียแล้วก็ skill 1เพื่อทำ damage ธรรมดาเลยนะ แล้วก็ใช้ mana ไปทีหนึ่ง อย่ากดสแปมนะครับ phase แรกบอสจะคำราม1ที แล้วตัวเราจะติด fear ซึ่งถ้าติด fear เราจะใช้ skill อะไรไม่ได้เลย แล้ว skill ที่ใช้อยู่ก็จะหยุดใช้ทันที แปลว่าเราจะเสีย skill เราจะเสีย cooldown ฟรี เสีย mana ฟรี เพราะนั้นพยายาม manage ตรงนี้ให้ดีนิดนึง ตรงเนี้ยพอเห็นวงขึ้นที่พื้นนะฮะ เห็นวงไหมเรามีประมาณ 3-4 วงที่พื้นเนี่ย พอวงขึ้นมาให้ดูจุดวงพวกนี้จะเป็นไฟที่อยู่จนจบเกม ให้เราหามุมที่ยืนที่ไม่มีไฟ อย่างเนี้ย พอวงขึ้นปุ๊บผมมองแล้วว่าขวามือมีทางยืน เดี๋ยวพอจบ phase ที่ทำให้ fear เนี่ย เห็นปะผมก็จะ move มาทางขวา ผมจะ move มาทางขวา แล้วเดี๋ยวเพื่อนจะตามมากันเองครับ อันนี้คนนอกเขาไม่รู้เรื่องเนาะเขาก็จะไปของเขาอะเห็นปะแล้วเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวเขาก็มาเองครับ แต่ติดไฟนานๆอ่ะไม่รอดหรอก ทีเนี้ยตีไปประมาณสักพักหนึ่งนะ ถ้าพ่นไฟ2รอบอ่ะ นี่รอบเดียว คือ damage จะประมาณ9หลอดนี่แหละ ประมาณนะ พอขึ้นเลข9อ่ะให้ save mana กับ save skill เจาะเกราะไว้ skill 2 skill 3ออเบียธาตุลมสำคัญนะครับ เพราะว่า skill 2เจาะเกราะ skill 3ติดตาได้เมื่อมีลบ def 3เราใช้ลบ def ของล่มกับลบ def ของออเบียในการช่วยปั๊มให้ stack มันขึ้นไป3ได้เร็วเนาะ แล้วใช้ skill 3เพื่อติดตาเนาะ ทีนี้ดูจังหวะนี้พอเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งรีบกดลบ ลบ def หรือแปะ debuff ใดๆนะ รอให้เขาขึ้น phase ก่อน ก็คือดูที่หลอดเลือด อยู่ที่ใต้หลอดเลือดบอสนะ ตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นสีม่วงปุ๊บ เราจะใช้ debuff เนี่ยขึ้นสีม่วงแล้วนะ ผมก็ใช้ debuff เห็นปะผมจะใช้ debuff หมดเลย แล้วก็พอ def 3ปุ๊บแปะตา เนี่ย debuff ที่ 3 นี่คือตานะ เราค่อยเปลี่ยนมาเป็นตัว damage เพื่อเจาะ เขาเรียกว่าอะไร เจาะ buff ของบอส buff ของบอสมันคือลด damage 99% ถ้าเกิดใช้ skill 2 ของลูพินัสจะทะลุ buff ได้ก็จะไม่โดนลด damage ทีเนี้ยพอจบ phase ถ้า phase เนี้ยไม่มั่นใจอ่ะให้เผื่อ mana เยอะหน่อย แล้วก็ใช้ตัวล้างใช้ตัว heal อ่ะมา heal ให้เลือดเต็ม เพราะตอนที่เราอยู่ phase เช็ค damage อ่ะบอสจะปล่อยไฟรอบๆตัว พอบอสปล่อยไฟรอบๆตัวเราจะติด stack ทีละหนึ่งทุกครั้งที่มันปล่อย ถ้าเรายิ่งตีนานก็ยิ่ง stack เยอะ ควรต้องรีบทำให้เลือดเต็มเพื่อล้าง buff ออกนะ อย่าปล่อยให้ buff มันอยู่เยอะจนถึงขั้น 5 ขั้น 6 เราจะฮิวไม่ทันละ ถึงมีโล่นี่ละลายเร็วมากเลยพอ stack 5 6 แล้วนะ เพราะนั้นพยายามอย่าปล่อยให้ debuff มันขึ้นไปถึงขั้น 5 ขั้น 6 นะ พอจบ phase ปุ๊บเนี่ยบอสมันจะล้มเราลุกขึ้นมา มันล้มให้เราตีฟรีมาสักพักหนึ่งแหละแล้วก็ลุกขึ้นมา มันจะเรียกลูกน้องออกมา phase นี้ให้ใช้แฟงเก้นน้ำนะ เมื่อกี้ผมลืม mention ไปว่าต้องใช้แฟงเก้นน้ำเนาะ ให้วิ่งเข้าเสานะ วิ่งเข้าเสาเราค่อยเปลี่ยนตัวเราจะได้ไม่เสีย mana การเปลี่ยนตัวในเสาเราจะไม่เสีย mana นะครับ แฟงเก้นใช้ skill Q รัวๆเลยครับ จริงๆ phase นี้มีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายเนาะ อันวิธีแรกคือใช้คาถาน้ำทุกตัวเลยนะใช้อาวุธน้ำได้หมดเลย จะมี CC หมดแล้วใช้แฟงเก้นช่วย เพื่อปลดเห็นป่ะเราจะเห็นที่หลอดมีโล่อยู่ ถ้าใช้แฟงเก้น skill Q skill ตัวที่ใช้2 mana เนี่ย มันจะทำให้โล่หายเห็นปะโล่หาย หรือถ้าโล่ไม่หายคุณใช้ออเบียใช้ skill 1ได้ เพื่อทำให้โล่หายเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ def กันง่ายๆอย่างนี้แหละ เมื่อกี้ผมลืมหลบ ไฟที่ตกลงมาเมื่อกี้มันจะติด debuff นะ มันต้องหลบ แต่ถ้าเกิดโดนก็แค่วิ่งเข้าโล่ทองไปนะ โล่ทองจะไม่เสียเลือดเลย จะเป็น immune อมตะจากทุกอย่างเนาะ พอเราจบ phase เร็วเราก็เปลี่ยนตัว หรือว่าจะดูเพื่อนก็ได้นะ พยายามดูว่าเพื่อนไหวหรือเปล่า หลุดหรือเปล่านะ อย่าเปลี่ยนตัวตอนบอสจะยิงไฟลงมานะ มันยังมี bug อยู่ คือตอนเปลี่ยนตัวลงมาใหม่ๆอ่ะ ตัวมันจะไม่ได้อมตะ แล้วจะโดนไฟเผาตายง่าย ๆเลย พอเราวิ่งกรุ๊ปมา พอบอสลงมาที่พื้นเราต้อง grouping ให้เร็ว ก็คือเรากรุ๊ปรวมตัวให้เร็ว แล้วก็หามุมยืน มุมฝั่งนี้มันจะน้อยที่สุดใช่ไหม ผมก็ยืนฝั่งนี้เดี๋ยวเพื่อนก็ตามมา เห็นปะเดี๋ยวเพื่อนก็ตามมา อันนี้บอสจะเริ่มยิงเป็นไฟตัว X นะ ไม่ต้องตกใจนะ หลบให้ได้สักหนึ่ง hit ก็พอ มันยิง2ฮิตไง ยิงซ้ายยิงขวาอย่างเงี้ย เราโดนสักฮิตหนึ่งไม่เป็นไร โดน stack แค่2เรา heal สบายๆเลย จริงๆ phase นี้ไม่ต้องหลบนะ ที่มันกระทืบเท้าเราไม่ต้องหลบนะ ยืนตีไปเลย เพราะเดี๋ยวเราต้องล้าง buff อยู่ดี เราต้องล้าง debuff อยู่ดี ก็จะเป็นเช็ค damage เนาะอันนี้ phase เช็ค damage เห็นว่าพอเราติดตาติดรถเกาะไปเยอะๆอ่ะแป๊บเดียวมันผ่านครับ เพียงแค่คุณมีตัว อย่างเงี้ย เพื่อนเรามีเขาเกิลมืดแล้วก็ใช้ฮาวน้ำมาเนาะเป็นคนนอกเนี่ยเขาก็ใช้ฮาวน้ำกันนะ เนี่ยพอ stack 4รีบล้างเลยนะ วิธีล้างคือการทำให้เลือดเต็มก็คือหาตัว heal แรงๆมาอัด heal ให้มันเต็มนะ ทีเนี้ย ให้เก็บ discharge เก็บ ultimate ไว้ที่ phase สุดท้าย อันนี้คือ phase สุดท้ายละ ถ้าผ่านได้ผ่านคืออยู่ตรงนี้เลย ถ้าไม่ผ่านตรงนี้เราก็โดดอีกรอบนึงผมว่า damage จะเริ่มไม่ทันละ ถ้าเกิดมันผ่าน ถ้าเกิดต้องกันเสารอบ2อ่ะแปลว่า damage ทีมอาจจะไม่ถึงแล้วนะ ส่วนมากจะไม่ผ่านละกัน เพราะฉะนั้น phase เนี่ย phase เช็ค damage ครั้งที่3นะ นี่คือครั้งที่3พอลดเกราะเสร็จติดตาเสร็จปุ๊บ เพิ่มมาหน่อยหนึ่งคือใช้ discharge ของตัว damage เรา เพื่อทำให้บอสมันล้มเร็วขึ้น เราเก็บ discharge มันได้ตั้งแต่ phase 2แต่ว่าเราไม่ต้องใช้ที่ phase 2นะ phase 3หลอดมันจะเร็วขึ้น เรามาใช้ที่ phase 3เลย ชัวร์อันนี้เพื่อความชัวร์ถ้าทีมยังไม่แน่นต้องใช้วิธีนี้เอานะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรละ อันนี้ก็ง่ายๆ ก็ ใส่เกราะ ใส่เกราะ ใส่ heal ใส่เกราะ ใส่ heal ก็จบ ไม่มีอะไรละ ง่าย ก็จะประมาณนี้เนาะ วิธีเล่นก็จะประมาณนี้ โอเค ถ้าเกิด คอนเทนต์นี้มีประโยชน์อย่างไรก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้หน่อยหนึ่ง จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวเรามารอดูกัน โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ